สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผม free styles พรานเดี่ยว จะมาทำภารกิจล่าปูดำครับ เดี๋ยวผมจะพาไปที่เป้าหมายของผมคือป่าชายเลนปลูกใหม่นะครับ เพราะว่าป่าชายเลนปลูกใหม่มันมองหารูปูได้ง่าย แล้วก็ วันนี้ผมก็เลยเดินมาเช็คน้ำหน้าทะเลดูก่อนว่าน้ำมันแห้งขนาดไหน ไปป่าไหนได้บ้าง เดี๋ยวถ้าเจอรูปูแล้วผมจะถ่ายให้ดูนะครับ งั้นเราไปลุ้นกันเลยดีกว่าครับว่าวันนี้ผมจะได้ปูดำกี่ตัวไปกันเลยครับ เจอร่องรอยอีกหนึ่งรูแล้วครับ นี่ครับ มีโคนต้นกลางๆเล็กเลย ไม่มีทางปูนะ เช็ครูแล้ว วางเอาเรื่องฮะ พี่เช็คไปเลยเจาะ รูไปซะเลย นี่ครับ มีตัวนะฮะ ตรงนี้ เจาะไป เพิ่มไปอีก2เจาะ นี่นะครับ ยากครับติดเลนครับ ต้องปิดไว้ข้างนี้ข้างนี้ไม่งั้นมันออก จำได้นะครับ โอ้โห หากล้ามอยู่ ได้ตัวแล้วครับ ไซส์สวยใช้ได้ครับตัวนี้ ขอชมหน่อย โอ้โหไซส์นี้ครับ แน่นปึกครับ โอ้ย ดำแท้นะครับ จะเล่นมือหรือเปล่า ถือว่าใช้ได้ครับ ไซส์สวยเลยทีเดียว ถือว่าผ่านนะครับไซส์นี้ เดี๋ยวไปลุ้นรูต่อไปกับผมเลยดีกว่าครับ แหมเปิดฉาก ได้ตัวขนาดนี้ไซส์นี้โอเคครับ เจอร่องรอยหนึ่งรูแล้วครับ นี่นะครับทางเข้าของมัน ยิงตรงไปทางรากโกงกางนะฮะ นี่ผมลองมาแหวกดูฝั่งนี้แล้ว รู้สึกกว้างเลยครับ นี่ครับ เปิดเจาะไปหน่อยละ หัวมือเลยทีเดียวครับ ยังเปิดไม่พอก็ต้องเปิดอีกหน่อยครับ มีตัวแน่ครับอันนี้ เพราะว่าน้ำตอนเห็นที่แรกน้ำมันดำปากรูนะฮะ ทีนี้ต้องระวังอย่างสูงนะครับ อุ้ย ถึงตัวครับโอ้ย มา รีบออก ดินมันแข็งครับ ใช้ไม่ออก นี่ขอเลยครับ เสียวกล้ามหลุดครับ ไม่ออกนะฮะ ออกไหม นี่ขอเลยครับ เนี่ยมือไปเป็นพังฮะงานนี้ เดี๋ยวต้องเสี่ยงครับ พยายามอย่ากางมือครับกางมือมันเสี่ยงมากครับ ต้องลองเสี่ยงดูอีกทีครับ เปิดไปหน่อยละ ไม่ยอมออกง่ายนะ มันเข้าไปยันรูมันเลยครับ โอ้ย ยันรูไม่ว่าครับติดลากของกลางอีก เอาไม่ออก ทำให้เกินความสามารถครับเดี๋ยวจะพยายามช้อนใช้เอาออกมาให้ได้ฮะ มาครับ มาหน่อยแล้ว มาแล้ว โอ้โห เต็มมือครับ มาแล้ว โอ้หงายท้องขนาดนี้ โอ้ปูดำอีกแล้วครับ ไอ้สวยครับ น้ำนี้ได้ปูดำแท้ครับ ถือว่าโอเคครับไซส์นี้ สวยหรูครับ ผ่านครับผม คุณผู้ชมครับ รูนี้ทางเข้าออก2 ทาง 3 ทางเลยครับ ยิงตรงมายังลากอีกแล้ว นู่นผมไปเจาะดักหน้าไว้แล้วครับ นี่ครับผมเจาะดักหน้าไว้ฝั่งนู้นแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับ ไซส์ขนาดไหน น้ำนี้ ดีครับไม่ลึกครับ โอ้ยตกใจ โอ้ยถึงตัวครับ จับเลยครับ โอ้ งัดมาเลยครับ โหดู เดี๋ยวขอโยนก่อนครับมันแรก โอ้ยดูไซส์ครับ ไซส์นี้ ดูครับ โอ้ย เกือบงับนะครับ ไอ้โบครับเดี๋ยวล้างแป๊บนึงครับ เห็นความสง่างามครับ โอเคครับไซส์นี้ เยี่ยมครับ สวยจริงๆครับไซส์นี้ปูดำแท้อีกแล้ว ครับ ตรงนี้เป็น หลุมปูนะฮะ มันยังไม่ได้ขุด รูเข้าไปลึกครับแค่มันลากขี้ขุยออกมานิดเดียวเองครับขี้ดิน นี่นะครับ ที่ลองแหวกลากดูแล้วเจอตัวแล้วฮะ เกียร์ดูครับ โอ้โหหนีบครับหนีบครับ มันเป็นตีหลุมอยู่ครับยังไม่ทันขุดรู ครับเห็นแล้วครับออกครับ ออกฐานออกแล้วครับ นี่ออกมาทางด้านนู้นเลยครับ ไม่ต้องจับก่อน เดี๋ยวผมไปดักทางนู้นก่อนครับแล้วก็หลบนะครับ ตีหลุม โอ้โหต้องบุกป่าเลยฮะ คานหนี ไปดักหน้าฮะ โอ้ยแม่เกือบหนีบครับ โอ้โหหนีบรองเท้าติดเลยครับ ปูดำแท้นะครับไซส์นี้ ใช้ได้ครับ ไม่เล็กเกินไป ผ่านครับ รูนี้กับ เดินผ่านนะครับอยู่ริมคลองครับกำลังเดินเพลินๆหันมาเห็นครับสะดุดตาเป็นเนินดินเลยครับนี่ครับ ยิงตรงไปยังราก รากโคตรคมนะฮะดูอันตรายครับถึงเลือดตกยางออกนะฮะ หอยนางรมทั้งนั้นเลย นี่ครับผมมาเปิดไว้ช่องนี้หน่อยแล้วครับเดี๋ยวเขี่ยให้ดูครับ นี่ฮะ ไม่ลึกเลยครับเขี่ยไปโดนตัวเปิดนิดเดียวเอง หนีไปไหนแล้วเมื่อกี้ยังโดนตัวเลยครับ ไม่รู้ปูอะไรปูใบหรือเปล่า โอ้ เล่นมือให้แล้วครับ โอ้โห โอ้ยหนีบครับ โอ้ย เดี๋ยวเคลียร์เอาก่อน มันเข้าไปซุกอยู่ข้างล่างนะ มาเล่นยากครับตัวนี้ ออกไหมออกมาแล้วครับโอ้โหปูใบครับ ใบยักษ์นะฮะตรงนี้ ผมว่ารูมันใหญ่เหลือเกิน กล้ามปูใบนี่อย่างอร่อยนะครับ โอ้ย เดี๋ยวเขียวก่อน ปูใบหนีบนี่ไม่ค่อยปล่อยนะฮะ ภารกิจวันนี้มีปูใบแถมนะครับ นี่ครับ ล้างให้ดู ปูใบครับ กล้ามอย่างอร่อยครับ นี่ครับคุณผู้ชม ลากทางอย่างเลี่ยมเลยฮะ มีตัว 100% ครับ ยิงตรงเข้ารากเหมือนเดิม เอายากเหมือนเดิมครับ แต่ดีครับมันเจาะรูให้หันลงมาทางน้ำเนี่ยฮะ ผมเลยเจาะดักหน้าไว้หน่อยครับนี่ครับเจาะไว้แล้ว มันเกาะบนเพดานครับยังไม่กล้าเอาออก เมื่อกี้มันจะออกมาทิ้งแล้วออกมา เสียงครับเกาะบนเพดานนี้เอายากครับ ตรงนั้นครับ เอาไปไหนอ่ะ
นี่ออกมาแล้ว
ออกยัง ออกไปยัง
อยู่ฝั่งนี้
เห็นยัง
เห็นขา
เห็นขาแล้ว เห็นไหม
เห็น
อ้าวแสดงมีสองตัวเลยครับ นี่จับไว้ตัวนึงแล้วเนี่ย นี่ครับจับมาแล้วตัวนึง นี่นะฮะ โอ้ย สวยใช้ได้ครับ อยู่อีกตัวใช่ไหม อ้าว ไม่ปล่อยซะ โอ้ย ปล่อยแล้วครับ ได้หนึ่งตัวนะ แสดงมีอีกตัวใช่ไหม ตากล้อง
ไม่แน่ใจ
มีไหม เดี๋ยวเราลองเช็คอีกทีครับ ใครนี่ถือว่าผ่านนะ ตีหลุมอยู่ใต้รากกงกลางนะครับแค่แหวกรากกงกลางนิดเดียวเจอตัวนะครับ เดี๋ยวจะเอามือล้วงให้ดูนะ เนี่ยข้างในมันฟาง นะครับ อย่างกว้างครับแฝงมือได้นะ ศอกเดียวถึงตัวเลย นะครับ ทำแล้ว ใส่ไม่ใหญ่จัดครับ แบบใช้ได้ อาศัยหลายตัวครับโอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยเข้าไปแล้วครับ แม่ ไวจริงๆ เคลียร์จะออกไหมเนี่ย เสียงใหม่ครับ แม่ ไวครับ ไว้ใกล้รูไปหน่อยมันออกได้ครับ ตอนจมมุมครับ ลวงหน้าสั่นนะ มาแล้วครับ โอ้โห ไม่เล็กจัดนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวล้างก่อน โอเคครับเป็นปูดำเลยครับ ทานครับ ครับวันนี้ต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับ ได้ปูไปหลายตัวแล้วครับ มาแวะล้างตัวก่อนกลับบ้านครับ พร้อมกับมาดูสถานที่ใหม่ๆที่ว่าเดี๋ยวเที่ยวหน้าเราจะมาหา ไอ้ป่านี้ครับเป็นป่าใหญ่ครับ หมายใหม่เลยครับป่านี้ยังไม่เคยมาครับ ลองดูสภาพ แวดล้อมรอบๆครับ ป่าโตสูงใหญ่เลยครับ น่าจะมีปูใหญ่อยู่เยอะ โอเคครับ งั้นเรามาลากันด้วยภาพบรรยากาศ ป่าใหม่เลยดีฟ่าครับ น่าเข้าไปค้นหาจริงครับป่านี้ ลากตรงกลางอย่างโตนะ เรามาลากันด้วยภาพนี้เลยนะดีฟ่าครับ สวัสดีครับ